ครับ สวัสดีครับ วันนี้ มาดู Honda Dash นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จากที่ไม่ได้ อัพคลิป ลงช่อง หลายเดือนนะครับ ติดภารกิจหลายๆอย่างครับ วันนี้ มีโอกาสว่างครับก็เลยมาถ่าย ให้ดูนะครับผม เดี๋ยวให้ดูรอบๆกันนะครับ Honda Dash หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้ จะเป็นสไตล์แบบ ไม่ได้ทำสีโครงนะครับ สไตล์แบบบ้านๆเลยนะครับ กับตัวนี้ สีไม่ได้ทำครับแค่ เอา กาบข้างมาใส่นะครับ แล้วก็ทำสีหน้ากากหน้าครับตัวนี้ มาดู ชุดหน้ากันเลยครับ ข้างบนกันเลยนะครับ เรือนไม้ตัวนี้จะเป็นเรือนไม้ขาวนะครับ นี่ครับ สวิตช์กุญแจครับ ใช้ได้ปกตินะครับ นี่ก็สวิตช์แฮนด์นะครับ ไขควงเสียบไว้ไว้ตั้งรอบตอนเช้านะครับมันไม่ค่อยเสถียรนะครับ ประกับก็เป็นประกับ ที แซด เอ็ม นะครับ สายคลัตช์ก็ ปกติซื้อซื้อออนไลน์ทั่วไปนะครับ ส่วนปั๊มบนก็ ปั๊มเวฟเนี่ยนะครับ เป็นปั๊มเวฟนะครับ หน้ากากหน้าเป็นแดดตัวใหม่นะครับ แต่โครง ข้าง กาบข้างซ้ายขวาเป็นตัวเก่านะครับ โช้คก็โช้คเดิมนะครับ อัดน้ำมันใส่เปลี่ยนชีน เปลี่ยนซีลครับ ขออภัยนะครับ ถ้าพูดไม่ค่อยชัดนะครับผม สายถักก็ แบบหุ้มยางนะครับ ปั๊มก็ปั๊ม ปั๊มหน้าก็ปั๊มเวฟทั่วไปนะครับ จานดิสก็ จานเดิมนะครับ จานเดิมยังไม่ได้ แต่งไม่ได้ขัดอะไรนะครับ ส่วน ขอบล้อทองก็เป็นของเดิม ซื้อจับมาใส่เอานะครับกระบอกท็อกก็ กึ่งมานะครับ อันนี้ตามยุค เก้าสิบเลยนะครับ รุ่นนี้ ต่อมาก็เป็น หม้อพักน้ำครับ เป็น เป็นหม้อพักของสองทีนะครับ เอามาดัดแปลงใส่ ยางนี้ก็คอเดิมๆยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับปลั๊กหัวเทียนก็เป็นของเวฟ หัวเทียนก็เดนโซ่นะครับ ตัววัดความร้อนหม้อน้ำ ก็เสียยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เสียสูบตัวนี้เป็น อี เก้า ครับผม เดิมๆเลยครับยังไม่ได้ แต่งเต็มนะครับ ถ้าจะแต่งเต็มก็ต้องเอาโครงออกมาทำสีครับเครื่องต้องผ่าทำใหม่หมดนะครับ บาเกี้ยงแต่เครื่องตัวนี้คว้านมาแล้วนะครับ เคยเป็นรถแข่งสนามบินเก่ามานะครับที่เชียงรายนะครับ ได้เปลี่ยน ลีดมาแล้วนะครับ เป็นลีด V Force สามนะครับ ซื้อมาออนไลน์นะครับ คาบูก็คาบูเดิมนะครับ คาบูแดด ใส่ตัวดึงโชคนะครับ นี่ก็เป็นแผ่นชาร์จนะครับไม่มีตัวนี้ไม่มีชุด ชุดสายไฟนะครับ เดินสายไฟเอาเองนะครับ กล่องก็กล่องเดิมครับไม่ได้ผ่านะครับปอร์ต ไอ ดี ก็ยังอยู่นะครับ เดินสายมา ปิดเปิดเครื่องเป็นต่อเข้าสวิตช์กุญแจแล้วก็ไฟต่ำไฟสูงไฟหน้าครับ ไฟท้ายครับยังไม่ได้ใส่ไฟเลี้ยวนะครับ มาดูหม้อน้ำครับ หม้อน้ำ โอ้แห้งไปแล้วครับเดี๋ยวต้องเติมน้ำนะครับ เป็นเล็ดรถจอดเอามา ปั้นนะครับ จะเป็น จอดเป็นสิบกว่าปีก็ว่าได้เลยนะครับคันนี้ ไว้แล้วก็ซื้อของมาใส่ อันนี้ก็ท่อ ออนไลน์เหมือนกันครับ ท่อสูตรอะไรไม่รู้ครับซื้อมาใส่ นี่ก็ชุดเกียร์โยงครับ กับปั๊มกระทุ้งนะครับ ทุ้งเบรก ตามรูปเลยนะครับ ใส่สาย พ่วงไปนะครับปั๊มหลังไม่ได้ใส่ดัมนะครับข้างหลังเพื่อความปลอดภัยนะครับ จานดิสหลังก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ของเก่ามันคดนะครับ ล้อยางขอบก็เก่าครับล้อ ซี่ขึ้นสนิมหมดแล้วนะครับผม โดยรวมนะครับ ยังไม่ได้ปั้นไม่ได้แต่งขัดเงาวิ่งนะครับ แบบปั้นบ้านเลยครับ เรามาดูใต้เบาะกันนะครับผม ครับ ดูใต้เบาะครับสองทีที่ผมใช้ก็เป็น ตามนี้แหละครับสองทีเวนลอยนะครับ ขวดสี สีเขียวนะครับหอมหอมมากเลยครับตัวนี้ ใส่ไปผมเติมน้ำมันมาสามลิตรใส่ไป ลิตรละสี่สิบซีซีนะครับ กี่ลิตรครับ ศูนย์จุดห้า ลิตรอ๋อ นี่ครับ เอาไว้ตวงใส่สองทีนะครับ นี้ ห้ามิลลิลิตรก็ห้าซีซีนะครับ ดูดใส่ผสมในถังไปนะครับเวลาเติมน้ำมัน ครับน้ำมัน เติมน้ำมันเก้าห้าเอานะครับ เปลืองน้ำมันมากครับตัวนี้ เติมเต็มถังขี่สองสามวัน หมดเลยนะครับ นะครับก็เป็นโดยรวมของ Honda Dash นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ตัวจี๊ดนะครับ เกียร์โยงครับแล้วก็ โซ่สเตอร์เลสนะครับโอซากิ โอซากินะครับตัวนี้ เดี๋ยวมาฟังเสียง เครื่องกันดูนะครับ เสียงจะเป็นยังไงนะครับตัวนี้ ขออนุญาตสตาร์ท ฟังเสียงกันนะครับผม เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ กับท่อ ถูกๆกากๆนะครับ ใบละสามสี่ร้อยนะครับผม กับลีด V-Force นะครับ ลีดตัวนี้เวลาขับ รอบรอบมันจะมาเหมือน Honda รถยนต์ Honda ที่เขามีวาล์ว วี เทค นะครับ ถ้าได้รอบมันจะเปิดมันจะพุ่งออกตัวไปเลยนะครับตัวนี้ ขับสนุกครับวีลีด V-Force ตัวนี้นะครับ ลีดเดิมมันจะเป็นลีดเหล็กนะครับเหล็กบางๆนะครับลีดของเดิมมัน ตัวนั้นรั่วนะครับ ปิดไม่ค่อยสนิท ดับเครื่องก่อนนะครับ ครับกับ Honda Dash นะครับ ส่งเชงหรือว่าส่งอะไรไม่รู้นะครับตัวนี้ Honda Dash ครับก็ขอจบ คลิปถ่ายเล่นๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมา อัปเดตอีกทีนะครับ สวัสดีครับผม